ลองแวะดูรูป สามจุดสอง แป๊บนึงก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูคำบรรยายตรงนี้เนาะ กราฟนี้เราดูก่อน อ่านสไตล์ Active Reading นะครับ ดูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปอ่านบรรยาย ดูชื่อเลย เปรียบเทียบค่า ที อี ดับเบิลยู ไอ นะครับ ระหว่างการเพิ่ม refrigerant เข้าไปในระบบนะ การเพิ่มน้ำยาเข้าไปเป็น สอง เท่า กับการเพิ่มการใช้พลังงาน สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ให้ดูว่ามันส่งผลกระทบยังไง แท่งนี้เป็นกรณีฐานเป็น base case นะครับ แท่งสองเนี่ย แท่ง B เนี่ยเป็นกรณีเพิ่มน้ำยาเป็น สอง เท่า แล้วก็กรณี C เนี่ยคือใช้พลังงานเพิ่มขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเป็นผลจาก leakage แท่งส่วนที่เป็นสีขาวเนี่ยแน่นอนแหละ ไอ้ตรงที่เราใช้น้ำยาเพิ่มเป็น สอง เท่าเนี่ย เออ มันกระทบเยอะขึ้นแน่นอนในส่วนสีขาวเนี่ยนะครับ เรื่องการเก็บกลับน้ำยา การที่เราเพิ่มน้ำยาเป็น สอง เท่า เราก็จะเห็นว่าสัดส่วนของเก็บกลับตรงแท่งเทาเข้มตรงตรงกลางเนี่ย มันสูงกว่ากรณีฐานเยอะเลยนะ ในขณะที่กรณี C ที่เพิ่มพลังงานเนี่ย ไอตัว ซี โอ ทู ในส่วนนี้เนี่ย ส่วนที่เก็บกลับมาใช้เนี่ยไม่เกี่ยวเพราะมัน เพราะมันไม่ได้มีอะไรรั่วไหลเพิ่มเติม ระหว่างกรณี C กับกรณีฐานใช่ไหม แต่ปรากฏว่าถ้าเราไปดูตรง energy เนี่ย เราจะเห็นว่า เอ่อ ตรงนี้มีผลค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับกรณีที่สองที่เราไม่ได้ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเรื่องพลังงานนะครับนั้นแค่ใช้พลังงานเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไอตัวโดยรวมอะครับ ตัว ตัว total ที อี ดับเบิลยู ไอ โดยรวมเนี่ย มันก็แทบจะเท่ากับการใช้น้ำยาเพิ่ม สอง เท่าอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าถ้าถามเรื่อง sensitivity นะ ถามว่าตัวแปรต้นตัวไหนไวกว่ากันเนี่ย ก็ต้องตอบพลังงาน พลังงานขยับนิดเดียวมีผลต่อการปล่อยคาร์บอนมหาศาลเลยนะครับ อ่ะ นี่ส่วนอันนี้เป็นข้อมูลที่เราพูดกันไปแล้วนะ เป็นข้อมูลชุดนี้แหละครับ เนี่ยชุดชุดพวกนี้แหละนะเขาก็เอาไปใส่บนกราฟด้วยนะครับ จะได้ดูทีเดียวรู้เรื่องเลยดูในกราฟอย่างเดียวก็บรรยายให้ตัวเองฟังได้แล้วนะครับ อ่ะ นี่คือกราฟ สามจุดสอง นะครับ เดี๋ยวดูคำบรรยายข้างล่างเนาะว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับ